อ่ะมากินข้าวกับสองหนุ่ม
ขอบคุณหลายๆเด้ อ เออเจ้าภาพสุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับ
มีโชคมีชัยสุขกายสุขใจ
ครับ ครับ
ทั้งครอบทั้งครัว
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
หันไปทางนั้นได้ไหม
เอ
หันไปทางนั้น
อสาธุ รอดชีวิตไปหนึ่งวัน รอดชีวิตไปหนึ่งคาบ แซ่บ
<laughs> โอ้ยคือว่าเป็นไดดูแท้
ว่าเป็นตะละโตนนะติ
อืม
ว่าเป็นตะละโตนแท้
รอบชีวิตเป็นหนึ่งชั่วโมงเนาะ มือแล้ว
ตำมันถูกกันได้การ
ตำโทไม่ประเด็น
อืม
มันใช่น้ำปลา
ตำน้ำปลาแล้วนะ
ครับ อืม
มันเป็นน้ำปลาบ่
แซ่บคือเก้าน่ะ
แซ่บ
ประเดะเฮาหมด
อืม
มันอยู่ที่ฝีมือ
ต่อไปไม่ต้องซื้อแล้วประเดี๋ยวเนาะนี่แซ่บแล้ว
เนาะ
แม่น
ไม่ต้องซื้อมาพร้อม
เอาไม่เห็นมันเนาะเขามีเสื้อผงนุ่งมันยังแซ่บคือเก้าเนาะ
<coughs> แม่น
มีสนับสนุนปลาแดกบ่
อืม
ของผู้เอสเดสอะ เขาก็บ่ได้อันกินแล้ว
ก็มีผู้อื่นซื้ออยู่เฮาก็ซื้อเกือแห่งลายอยู่นี่
อันนี้มันฉุกเฉิน
คนเลิกค่ำนี่ ตำซื้อเกือโลดแล้วเลย
เฮาก็มีแมนมีสนับสนุนอันนี้มันฉุกเฉิน
ครับ ปานเลยสิยิ้มเดี๋ยวนี้
เอาไปจ้าไป
โอ้ ย
เถอะจ้า
<laughs> ไอ้หิบกิน
เขาปลากินแล้วมันแซ่บอันนี้
แซ่บบ่อย่ามีเป็นได้ไหมดิ
เงายาไม่เป็นแล้วมันแซ่บ
เนี่ยมาเพิ่นท่าล่ำนะ
อันนั้นเนาะลังทาปลาในผม
มันก็เดินสายเดียวอยู่
บ่ อืม
ต้อง <coughs> เดี๋ยวโชว์กัน ก็มาอยู่พี่เสียแล้ว
อืม
ก็มาอยู่พี่เสียแล้ว
อืม
อยู่กับงานเอ็ด
บอกให้
แล้วงานอิสระ
<laughs> อิสระอะไรนะ
ไอ้พัด อยากหาเสื้อหนูมากินอยู่
มาเขาจะไปเจอกัน
มันใส่ทางนี้พัด
ที่รถไปจักไปทางเดินเนาะ รถตามท่าตามนี้ก็บอกให้อะไรหนูฮะ
น้ำได้ไหม
ไหนเขานำไปหาซื้อ
หนูพุก
จ้า
คือได้เสือฟาง
น้ำโซนมั่นของมันนั่นเลย
บ้านนี้ที่อยู่บ้าน
นะ
รุดอยู่ บ้าน
หนูพูดบอก
มันจะโตอยู่
ถูกขอบคุณมากๆครับพี่ <coughs> ขอบคุณเจ้าภาพ ไปกินข้าวกันเลยสิ ให้มันได้แห้ง
เรื่องพันธุ์บนน้ำเนาะ มันกินมา มันตกตกว่า
ไม่ตกได้หึงเลย
นั่นแหละยังเก็บ
ขอบคุณมากๆครับ
เลย
ขอบคุณ
ทั้งผ้าห่มทั้งเสื้อผ้า
ขอบคุณเจ้าภาพเด้อ
เสื้อละไม่ใหญ่
ขอให้ร่ำขอให้รวยก่อน
พี่แมนเขาขนมเด้อ
รอดชีวิตไปหนึ่งวันเหมือนกับไทยบ้านนอกว่านะ
เสื้อผ้าสามชีวิตคนละ เสื้อลงแล้วนะ
แล้วก็มีแรงแล้ว
ผ้าไอ้ผ้าห่มผม
ไปกันเลยครับไอ้
เอามาที่
กระเทินแล้วให้มันถึงชั่วโมงนะครับไอ้
ไปเอาค่ะ
ไปเดินไปเลย
ขอบคุณหลายๆเด้
ค่ะ
อเจ้าภาพเจ้าสถาน งวดที่ฮอดนี่ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้ค่ะ
สาธุ
อย่าลืมซื้อได้ล่ะ
อยู่ ดีไม่แห้งก็เอาละลุงเอ้ย
มันซื้อไม่ถือนะ
จ้า
อะไรเนี่ย พลุงพลังยังเลยเนี่ย ฮะ ผ้ายังไม่แห้งนะตากวนไหมเนี่ยลูก โอ้โห ยังไม่แห้งเลย ยังไม่แห้งเลย ยังไม่แห้ง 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 ไม่แห้ง ไม่แห้ง เฮ้ย เอาลูกโป่งใครไม่รู้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาจะเอาไหม เอาไหมไม่มีมือถือแล้วนี่ ไม่มีมือถือแล้ว ให้คนขี่หลังกันนี่แหละนี่ ให้มาน้อยแล้วขี่หลังนี่ มาน้อยบอกขี่หลังนี่นะ ใครเล็กมาน้อยเหรอ กอดคอเนี่ยเดี๋ยวหล่นนะ เอาไปก่อนก็ได้ลูก
สิ่งตัวนี้โหมันค่ะ
ดูอะไร
เอามือหนึ่ง 2,000น่ะ พัฒนาให้หลาน ให้เปลี่ยนที่ หลายห้าแล้วหลายเป็นไร บอก
ดูดอกทานตะวันก่อนเลย
ไปยาก อันนี้ไข่ น้ำแกะ
ไปเพราะมันจะมาส้มอันนี้น้ำ ส้มน้ำไม่ได้นะเฮ้ย
มันจะไหว้ได้ไหม
มันไม่ได้แล้วนะว่า
มันก็รำไม่ได้อยู่ดีไม่ต้องไป
ล่วงหน้าเลยเนาะ โอ้น้ำผู้เฒ่ามันเว้ายากแท้
พึ่งแดดมาก่อนมาลูกผ้าน่ะ ผ้าน่ะมันชุ่มน่ะมันเปื้อนหมดแล้วเมียน มาลูกมาเบะนี่ไหม มาเบะเอาเบะถือให้มา
โอ้โหกระโดดต้องนานเพิ่งมาช่วยเหรอ
<coughs> จะเป็นแบบไอ้ ที่เป็นน่าจะเป็น ทางตัวมิมกับไอ้ แมงด้านนะ ที่เป็นทุ่งโพง จะเป็นทุ่งใหญ่
กระโดดต้องนานมาช่วย
ออกได้ไหมน่ะ
แล้วฉันอยู่ไหมล่ะ
เป็นเครื่องผ้าในการ
วันนี้นะคะก็
ไทยบ้านนอก
ชุดเขียวเหนียวซับนะคะ
จ้า
ข่อยมีอย่างที่เว้าน้ำนี่
จ้า
โอ้ยพยายามข่อยห้องเดียวเบิ่งกันหน้าเนาะจำได้เด้อ
โอ้ โน
คนเชียนงานนี่ติ
ค่อยๆยิ้มยิ้มเฉย
เพื่อนหน้ายังไม่ใช่ข่อยเด้อ
ๆเวลา มันเป็นอะไรลูก มัน
เอ้ามันแตก
เอ้ยขอเหยียบ
เอ้ย
นินจ๋า เสียงอะไรลูก
มันดึงลงมาไม่ได้ลูกเขาอันนั้นเลยมั้ง
ไม่ได้ใส่ผ้าด้วย ไม่แตกไม่ได้แล้ว ไม่แตก
เอ้า <laughs> น้องก็เอ้าลูกเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน